สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการ โอท็อปไทย สามร้อยหกสิบห้า วันค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าให้คุณผู้ชมนึกถึงส้มโอ แอนตี้เชื่อว่าคุณผู้ชมจะต้องนึกถึงส้มโอนครชัยศรีใช่ไหมล่ะคะ แน่นอนค่ะ เพราะว่าส้มโอที่นี่นะคะ เป็นส้มโอที่มีคุณภาพ แล้วก็มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานค่ะ และวันนี้นะคะ แอนตี้ก็จะพาคุณผู้ชมบุกไปยังแหล่งปลูก แล้วก็แหล่งจำหน่ายส้มโอที่ขึ้นชื่อแห่งหนึ่งของจังหวัดนครปฐมด้วยค่ะ เราจะไปดูกันว่าก่อนจะได้ส้มโอแสนหวานอร่อยเนี่ยเขามีวิธีปลูกแล้วก็วิธีการดูแลรักษายังไงบ้าง ตามแอนตี้มาเลยค่ะ ลุยกันมาถึงในสวนส้มโอกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าที่สวนส้มโอไทยทวีแห่งนี้นะคะ เป็นหนึ่งในแหล่งที่ผลิตส้มโอที่ปลูกส้มโอที่มีคุณภาพมากๆเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณลุงทิมนะคะ เป็นผู้ที่มีความรู้เรื่องส้มโอมากๆเลยล่ะค่ะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ก็คือคุณลุงทิมไทยทวีนะคะ ขออนุญาตเรียกคุณลุงทิมนะคะ
ครับได้ได้ได้ครับ
ต้องบอกว่าเห็นส้มโอลูกโตๆสวยๆแบบนี้ กว่าจะปลูกได้ขนาดนี้เนี่ย วิธีการปลูกยุ่งยากขนาดไหนคะคุณลุงคะ
ครับกว่าจะถึงขนาดนี้ก็ประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วตอน
แล้วอย่างปีนึงเนี่ย การเริ่มปลูกเนี่ยต้องปลูกตั้งแต่ในเดือนอะไรคะ
ที่เหมาะสมที่สุดก็คือประมาณเดือนพฤษภามิถุนา
ค่ะ จริงๆแล้วมีทั้งหมดกี่พันคะสำหรับส้มโอที่สวนแห่งนี้ค่ะ
ก็ก็ก็มีสองพันมีทองดีกับขาวน้ำผึ้งครับที่นิยมกันอยู่ครับ
ค่ะ ลักษณะความแตกต่างของทั้งสองพันธุ์นี้มันเป็นยังไงคะ
ถ้าส้มขาวน้ำผึ้งเนี่ยลูกมันจะใหญ่แล้วว่าหัวมันจะนูนๆหน่อยๆ
อ๋อ จะไม่ได้กลมซะทีเดียวใช่ไหมคะ
นะ ครับ แต่ว่าถ้าถ้าทองดีเนี่ยทรงเขาจะแป้น ขาวน้ำผึ้งเนี่ยรสชาติหวานแต่ไม่ไม่ค่อยจัดนักแต่เนื้อแห้ง
ค่ะ
นิยมบริโภคภายใน
อืม
ทีนี้ถ้าส่งออกเนี่ยของทองดีเนี่ยพอลูกเขามาขยายแล้วก็เป็นสีชมพู
ค่ะ
แล้วก็นิยมการส่งออกแต่เนื้อเนื้อจะฉ่ำ
แต่จริงๆความโดดเด่นหรือว่าที่เป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้คนนึกถึงส้มโอต้องนึกถึงส้มโอนครชัยศรีจริงๆแล้วคืออะไรคะคุณลุงคะ
คือ พื้นที่มันจะผิดกัน
ค่ะ
เขตนครชัยศรีเป็นที่ราบลุ่ม หน้าน้ำหลากครับเขาจะพาตะกอนดินมาทับถมไอ้ตะกอนดินมันจะมีธาตุอาหารมาไว้สะสมไว้ครบถ้วนถ้าส้มโอก็ต้องเป็นส้มโอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมซึ่งจดสิทธิบัตรไปแล้วเมื่อ ปลายปีสี่แปด
ก็ได้รู้กันแล้วนะคะว่ากว่าจะมาเป็นส้มโอแสนหวานอร่อยเนี่ยต้องผ่านทั้งวิธีการปลูกแล้วก็ดูแลรักษายังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าหลังจากที่เด็ดออกมาจากต้นแล้วเนี่ยเจ้าส้มโอนี้จะถูกส่งไปที่ไหนต่อตามแอนตี้ไปเลยค่ะ และนี่ก็คือคุณสุเทพไทยทวีนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณสุเทพเป็นผู้ดูแลด้านการตลาดของสวนส้มไทยทวีนะคะซึ่งวันนี้คุณสุเทพจะมาเล่าถึงขั้นตอนการนำส้มโอออกสู่ตลาด
ครับ ใช่ครับ
คุณสุเทพค่ะพอส้มโอมาถึงที่นี่แล้วค่ะ จะมีขั้นตอนต่อไปยังไงบ้างคะ
ครับ อันนี้ส้มโอเราก็นำมาจากกลุ่มเกษตรกรธรรมชาติใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่ว่าเก็บผลผลิตมาให้เรา เราก็ทำการล้างทำความสะอาด เสร็จแล้วก็ไปสู่ขบวนการเป่าให้แห้งนะฮะ
ค่ะ
เป่าให้แห้งเสร็จแล้วเราก็สู่ขบวนการแว็กน้ำยาเคลือบผิวส้มโอนะฮะ
อ๋อ
อ่านะฮะ หลังจากนั้นลงจากรางเครื่อง เราก็มาผึ่งเอาไว้แป๊บหนึ่งเสร็จแล้วก็เอาสติกเกอร์เนี่ยแปะ
ค่ะ
ใช่ฮะ เราก็ทำการแยกไซส์ขนาดหรือผิวสวยเหมาะต่อการส่งออก เราก็คัดส่งออก ส่วนหนึ่งผิวไม่ค่อยสวย เราก็อาจจะมาปอกมาแกะแพ็ค แต่คุณภาพภายในเหมือนกัน
ส่งออกไปที่ประเทศไหนบ้างคะ
แถบเอเชียก็มีจีนฮ่องกงสิงคโปร์นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ทุกวันนี้สินค้าภาคเกษตรหลายชนิดก็ทำรายได้เข้าประเทศ ปีละจำนวนมากนะครับ ซึ่งรัฐบาลเองก็พร้อมที่จะสนับสนุนทั้งทางด้านวิชาการและก็มาตรการอื่นๆ สินค้าเกษตรหลายชนิดของเราได้รับการยอมรับ จากทั่วโลกนะครับ ทั้งในแง่มาตรฐานและในแง่ของคุณภาพสินค้า
วันนี้ก็หมดเวลาของรายการ โอท็อป ไทย สามร้อยหกสิบห้า วันแล้วนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้แอนตี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนใจสั่งซื้อหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สวนส้มไทยทวี ติดต่อคุณสุเทพไทยทวี โทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด แปด เก้า สี่ หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด แปด ห้า เก้า ศูนย์